ดีพี่น้องชาวระบบสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเราเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Purple Kyber Punk นะครับผมหรือว่าดาบ Kyber Punk อันนี้นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมดแค่ 250 ชิ้นนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ออกสักชิ้นเดียวนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Camera Man Race Simulator นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้าเกมมานะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมตอนนี้เลยนะครับผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับผมที่เขาจะเขียนว่า ฟรี UGC ตรงนี้นะครับผม quest ของเขานะครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างนะเพื่อนซึ่งอย่างแรกเนี่ยเขาเราเล่นเป็นเวลาทั้งหมด 12 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อย่างที่2นะครับให้เราเปิดไข่ทั้งหมด 5,000 ฟองนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเขาให้เรา rebirth ทั้งหมด 25 ครั้งนั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้ผมบอกเลยว่ามันสวยก็จริงครับผมแต่มันใช้เวลานานไปหน่อยนะเพื่อน12 ชั่วโมงเลยนะครับผมครึ่งวันเลยนะครับผมถ้าใครไม่มีเวลาหรือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเนี่ยก็มาปล่อยตัวนี้ไว้ได้เลยนะครับผมส่วนวิธีการเปิดไข่นะเพื่อนให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะตรงไข่ตรงนี้นะครับไข่นะครับสามารถเปิด auto ได้นะเพื่อนแต่เพื่อนต้องกดไลค์กลุ่มเขาก่อนนะครับผมถึงจะเปิด auto ได้นะครับผมเดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างใต้ให้เหมือนกันนะครับผมพวกลิงก์เกมลิงก์กลุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ข้างใต้นะครับผมส่วนวิธีการ rebirth นะครับเพื่อนเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่ารอบนึงเนี่ยสามารถ rebirth ได้ถึง3รอบเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองกดเล่นให้เพื่อนดูนะครับผมนี่นะ แต้ม rebirth ของผมตอนนี้มันเลยไปไกลแล้วนะครับเพื่อนๆของเขาใช้แค่25ใช่ไหมครับแต่ของผมตอนนี้ rebirth ไป197รอบแล้วนะครับผมนี่นะให้เพื่อนกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมพอแต้มเราถึงเนี่ยเห็นไหม rebirth ขั้นต่อไปของผมมันใช้ 198,000นะครับผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวครับผมเห็นไหมนี่ก็ขึ้นมา 117,000แล้วดูนะอีกประตูนึงผมว่าน่าจะ rebirth ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับขึ้นมา 260,000 ก็กด rebirth เลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนกดรีบใส่สัตว์เลี้ยงนะครับผม เขาก็จะวิ่งต่อเหมือนเดิมนะครับผมนี่วิ่งไปเลย ก็ให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมว่า map นี้นะครับสามารถรอบนึงเนี่ยสามารถ rebirth ได้ถึง3ครั้งเลยนะเพื่อนๆใครที่ไม่เชื่อเนี่ยไปลองได้นะผมแต่เพื่อนๆต้องมีสัตว์เลี้ยงตรงนี้ก่อนนะผมสัตว์เลี้ยงตรงนี้เพื่อนๆต้องรอเวลานะเพื่อนๆให้ครบ35นาทีก่อนนะครับถึงจะกดรับได้นะแล้วสัตว์เลี้ยงไอ้3ตัวเนี้ยเพื่อนๆเวลาที่เรา rebirth เนี่ยสัตว์เลี้ยงจะไม่หายนะผมแต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราไปเปิดเนี่ยผมบอกเลยว่าหายนะครับผมไม่ต้องไปหมุนนะผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะแนะนำให้ on เวลาแล้วกดรับเกมตัวนี้เอานะครับเดี๋ยวลองเล่นให้เพื่อนดูอีกรอบนึงนะผมว่า1รอบเนี่ยเราสามารถ rebirth ได้กี่รอบนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดคลิกเพิ่มพลังด้วยนะครับผมไม่เป็นไรไปดูกันครับผม1รอบจะ rebirth ได้เท่าไหร่นะ รอบนี้เราใช้ 190,000นะครับผมอ่ะ 200,000 ตีไป 200,000 นะครับผมอีกประตูหนึ่งทันไหม อีกประตูหนึ่งน่าจะพอนะผมประตูนี้นะ เฮ้ยไม่พอนะผม 170,000โดดไปฮึบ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  เนี่ยครับผม 300,000 rebirth ได้เลยครับผม เหมือนเดิมผมรีบใส่สัตว์เลี้ยงนั้นเพื่อน นี่นะครับ ทำอย่างนี้วนไปนะผมมาดูกันครับผม เรียบร้อยครับผมนี่รอบที่2ครับผมเหลือเวลาอีก1นาทีนะเพื่อนก็ทำเหมือนเดิมครับผมใส่สัตว์เลี้ยงวิ่งต่อครับผมได้ประมาณ3รอบครับผมจากที่ผมเคยทำนะผมเคยได้มากสุดก็ประมาณนี้ครับผม3รอบ เรียบร้อยครับผม3รอบแล้วนะเพื่อนๆกด rebirth ครับผม4ไหม เผื่อได้4นะเพื่อน20วิทันไหมวะให้คุกกี้ทำนายกันนะครับผมวิ่งไปวิ่งไป ไม่น่าทันครับผมเหลือ4วินะก็กดกลับได้เลยนะเพื่อนนี่นะครับผมใครที่ยังไม่ลองเล่นเกมนี้ก็เข้ามาลองเล่นกันนะครับผมเพราะผมบอกเลยของมันน่าจะมาแจกเรื่อยๆนะครับเพื่อนแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมและ EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดี